ติดกล้อง ต่างคน โอ้ด้วยสิ ว้าว ติดกล้องต่อต่อต่อ มันมาแล้ว กลายเป็นขี้เลย แล้วก็แรก อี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  เอ๊ะ โดนยิงไปแล้วดูนี่สิทุกคน ดูสิ ว้าว ไม่กลายเป็นขี้แล้ว ตัวอะไร นี่คือโพสเฮาโพเฮา โพเฮา โอ้เสียงดังมาก เราอยู่ในเย็ดคอแล้ว โอ้ดีมคอมากกว่านี่ นั่นอะไรนะ คือนี่ เฮ้ยอะไรตรงนั้นน่ะ โอ้ขึ้นไป โอ้โหน้ำแล้วเนี่ย โอ้ น้ำดีมคอ เข้าไปแล้วนะ ดีมคอของแท้ ถอยไม่ทัน โอ้โหดูท่อน้ำนี้สิ มัน อะไร ปุ๊บปุ๊บปุ๊บอย่าโอ้ ไป มีบันไดสูงด้วยอ่ะ เฮ้ยปุ๊บ ปุ๊บ ปุ๊บ เจอกันด้วยนะ เหมือนเราเจอเม็ดคอแล้วเราจะสไลด์ไป สไลด์แบบไม่มีวันที่สุด โอ้ดูนั่นสิ เตรียมสไลด์นะ3 2 1วิ่งวิ่ง ว้าวดูนี่สิ วิ่งเข้าไป แต่ล็อบบี้ โอ้ นี่อะไรเนี่ย โอ้เป็นสีเหลืองละ กลายเป็นสีนี้แทน เราเดินไปเลยนะ ไปเดินมาเจอจัมป์สแกร์ เฮ้ยตรงนี้อะไรเนี่ย ว้าว ทำไมอันนี้มันยับเยิน ตกใจแท ไปต่อ เราไป ส่งไปต่อแล้ว ตกใจเอง ก็มันเป็นบ้าอะไรเนี่ย เรารอดมาได้แล้ว นี่คือประตู exit ไปกันเร็ว ย่าโอ้ตรงทางทอดยาวมากเลย โอ้ มีประตูด้วย แล้ววิ่ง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  วิ่งวิ่งวิ่ง นี่คือเวียดคอ นั่นอะไรอ่ะเฮ้ยอย่ามาทูด อย่ามาทูดมาเฮ้ยอย่ามาทูด ล้ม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  อย่ามาทูด
แค่มี 2 ตัวนี้ผมก็มั่นใจนีเวียเมนเอ็กซ์ตร้าไบรท์บูสต์ผิวหล่อไบรท์ดูใสใน
โฆษณา ดูใส่ใน 7 วัน
7 วัน
3D Action วิตามินซีอะไรวะ เกมบ้าเลย เกมถ่ายภาพ เราจะเอารูปภาพนี้ทำไมเนี่ย นี่คือเวียดคอนะไม่ใช่เวียดเคียง นี่เราอยู่ตรงนี้ อุ้ย คุณดู โอ้ ทำไมเธอมาช้าจัง โอ้ ยเราอยู่ที่ไหนเนี่ย อะ เฮ้ยเราวิ่งเร็ว เมื่อกี้อะไร โอ้เฮ้ยเราเจอเก้าอี้ด้วยทุกคนดูเป็นไง เก้าอี้ผีสิงของยมทูต ยมทูต อยากกินฉันนะ เอ้า ว้าไปแล้ว โนคลิปไปที่ไหนนี่ ถึง22 For a food tech ตรงนั้นคืออะไร เราไปเร็ว เฮ้ยงานบัตร มันไม่ชัด คนในอนาคตจะมาหรือ ที่จะในอนาคต อะไรเนี่ย โอ้ โอ้ เอา มีน้ำด้วย เราเจอน้ำแล้วมีรูช่องเล็กๆด้วย โอ้ ว้าว เหมือนเราเจอรูด้วย มันไม่ใช่น่ากลัวโอ้ตัว น่ารักจัง Run for your life อุ้ย เอ้าเตะเตียง วางไปแล้ว พวกเราเร็วๆเราต้องฝึกกำลัง 2 ปีที่แล้วหรือ เอาวิดีโอไม่ยาก เอาอันนี้เหรอ บังกี้3อ๋อ ลูกโป่งโนคลิปเป็นลูกโป่งถือกล้องเป็น อุ้ยพวกเราเจอห้องโอ๊ย ปาร์ตี้ในคนเดียว พวกเราเอาไปนั่งเล่นโซฟานำทาง <laughs> อาเค3999อ้าคอสีม่วง ติ้ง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  นี่เขาเรียกว่าเวคคอ เวคคอของจริงด้วย เวคคออะไรกันเนี่ยครับมันนะ เอ้าเวคคอของแท้ พวกเรา
사람의 탈을 쓴 악마.
ตัวนี้เลย
ไปหาอะไรกินไป
โอ้ย
เอ็มอยู่ในว่าภาษาไทยใส่กระเป๋าเอาก็มาจากเอากระเป๋าไปทางด้านนอก กระเป๋า
Daisy Daisy at me you are at to go I love more
นะ
reason
นะ
ไม่แค่นี้ก่อน